นี่น่าจะเป็นรองเท้าที่ผมหาข้อมูลได้ยากมากๆนะครับ Li Ning Yueying โฟร์ Pro ครับเพื่อนๆ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาตามกันในคลิปนี้นะครับ ตาแดน แหมหาข้อมูลยากมากเพื่อนๆสำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับ Li Ning Yueying Yueying ออกเสียงแบบนี้ไหม Li Ning Yueying เสียงแบบจีนๆหน่อยนะ โฟร์ Pro นะครับ นี่คือรองเท้าเอ่อผมคิดว่าเท่าที่ผมหาข้อมูลมานะ น่าจะเป็นรองเท้า Daily Trainer ที่เน้นเรื่องของเอ่อความมั่นคงเป็นหลักนะครับ จอจุดเด่นของรองเท้ารุ่นนี้นะครับ มาแล้วพยายามหาเท่าที่จะหาได้นะ รองเท้ารุ่นนี้นะครับ ก็จะมีโฟมสองชั้น จุดเด่นของมันมีโฟมสองชั้นนะครับ ชั้นที่หนึ่งก็คือเป็นชั้นบนสีขาวตรงนี้เลยนะฮะ มีชื่อว่าคิดว่าน่าจะชื่อนี้นะ ก็คือโฟมที่ชื่อว่าบูม โฟมบูมเนี่ยมันเป็นโฟมที่อยู่ในรองเท้า Li Ning นะครับ แทบจะทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ คู่นี้เนี่ยก็ใส่เข้ามาเป็นโฟมชั้นลอยชั้นบนนี้นะครับ สีขาวตรงนี้นะครับ วัสดุเนี่ยที่ผมหาข้อมูลมามันเป็น พี ยู นะ พี ยู นะครับ ต่อมานะครับ โฟมชั้นล่างนะ โฟมชั้นล่างนะครับ จะเป็นโฟมที่มีชื่อว่า ขออ่านชื่อนิดนึง Cloud Plus <laughs> ชั้นล่างเนี่ยครับ Cloud Plus นะครับ ถ้ากดโฟมเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามัน firm กว่าชั้นบนนะครับ แล้วก็ตรงแกนกลางที่เป็นสีทองตรงนี้นะครับ มันมีชื่อว่า Pro Bar Lock นะครับ Pro Bar Lock นี่จะเป็นแกนกลางสองฝั่งนะครับ ที่บอกว่ารองเท้าคู่นี้มันเน้นความมั่นคงก็เพราะไอ้ตัวแกนกลางตรงนี้แหละ ที่มันช่วยเสริมเข้ามานะครับ สร้างความมั่นคงแล้วก็เสริมบริเวณอุ้งเท้าของเราด้วยนะครับนี่นี่คือจุดเด่นของชุดโฟมใน Li Ning Yueying โฟร์ Pro นะครับ หน้าผ้าก็จะเป็น Engineer Mesh ที่ผสมกับ ที พี ยู นะครับ มีความ แข็งนะครับ แต่ไม่ได้โปร่งอะไรมาก แต่ก็มีความแข็งแรงดีนะครับ เหนียวทนทานนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ชุดโฟมครบชุดแบบนี้อ่ะตัว outsole เป็น จี ซี ยู นะครับ จี ซี ยู จี ซี ยู outsole หน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ โอเค แล้วก็ ดีไซน์ของมันนะครับ แบบนี้คู่อย่างนี้นะครับ นี่ผมก็ไม่มีนี่เพิ่งได้ลองเป็นครั้งแรกนะสำหรับ Li Ning นะครับ ไม่เคยได้ลองคู่นี้ ดีไซน์แบบนี้เนี่ยเห็นแล้วก็นึกถึงคู่นี้เลยนะ ก็หยิบขึ้นมาดูนะ เนี่ยเหมือน Hoka เลย โฟมสองชั้นเหมือนกันด้วย ที่บอกว่าเหมือนก็คือให้ดูตรงนี้ เห็นไหม อันนี้ Mark เอ็กซ์ สองนี่ยังไม่ค่อยเหมือนมากนะ ถ้า Mark เอ็กซ์ หนึ่งเนี่ยเหมือนเลย โฟมจะเป็นอย่างเงี้ย เป็น เขาตัดดีไซน์ตรงส้นเท้าจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เหมือนไหมเหมือนนะ เออโฟมก็เป็นสองชั้นเหมือนกันด้วย แล้วก็มีแผ่นเหมือนกันด้วยข้างในนะครับ อ่ะ แรงบันดาลใจแหละ ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเค อ่า มาต่อมานะครับ เรื่องของเอ่อลิ้นรองเท้า ลิ้นรองเท้าเป็นแบบบางนะครับ ลิ้นรองเท้าเป็นแบบบางนะครับ มี โฟมบุนุ่มหลังเท้า ลิ้นรองเท้าไหมไม่ค่อยมีนะครับ ไม่ค่อยมีนะครับเพื่อนๆครับ เชือกไนลอนธรรมดาปกติ heel heel counter แข็งนะ heel counter ตรงนี้แข็งเลยนะครับ แข็งมาก กดไม่ลงเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้รอบข้อเท้านี่ก็บุนุ่มนะใส่สบายดี ตรงนี้มันมีไอ้ตรงนี้ผมไม่รู้ว่าคืออะไร แต่มันมีไอ้นี่ด้วย มันมีโฟมซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วย อันเนี้ยจะบอกว่าเป็น pull tab ไหมที่เอาไว้คอยช่วยดึงเวลาเราใส่รองเท้าไหม ก็ไม่แน่ใจนะ หรือมันจะเอาไว้แบบดีไซน์เฉยๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ ตรงนี้นะครับนี่นี่นะครับดีไซน์โดยรวมก็ประมาณนี้ ถ้าดูจากการวางโฟมแล้วเนี่ย ผมว่านึกถึงรองเท้าคู่นี้เลย Superblast ใช่ไหมแต่ Superblast จะไม่มีแผ่นนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นการวางโฟมไหมชั้นบน ชั้นลอย แล้วก็มีชั้นล่าง ชั้นล่างจะไม่หนามาก ถ้าเทียบกับไอตัว Mach Mach เอ่อ Mach X เนี่ยชั้นล่างจะหนานะครับ แต่ถ้าเทียบกันแล้วกับตัวของ Superblast เนี่ยจะใกล้เคียงกว่า ก็คือชั้นล่างจะไม่หนามากนะครับ ชั้นล่างที่เป็นสีขาวตรงนี้ของ Superblast เนี่ยครับเป็น FlyteFoam Blast Plus Eco เนี่ยครับชั้นบนเป็น Turbo Plus เนี่ยจะไม่หนาเหมือนกันเลยกับ Li Ning Yueying โฟร์ Pro นะครับ จะคล้ายๆกัน โอเคเอ่อสเปคล่ะ ส้นเท้าสูง สี่สิบ รู้แค่นี้เลย รู้แค่นี้เลยหาข้อมูลมาแทบตายเนี่ย รู้แค่ว่าส้นเท้าสูง สี่สิบ แล้วหน้าเท้าสูงเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แล้ว drop เท่าไหร่ก็เลยไม่รู้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าหน้าเท้าสูงเท่าไหร่ เรารู้แค่ว่าส้นเท้าสูง สี่สิบ เป็นรองเท้าแบบ support พื้นหนาเลยนะครับ น้ำหนักของรองเท้าคู่นี้เนี่ย Li Ning Yueying โฟร์ Pro นะครับ อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเก้า กรัมในขนาด สิบ ยู เอส นะครับ เหนื่อยนะ รีวิวรองเท้าคู่นี้เนี่ยเพราะไม่รู้เลยเลยพยายามหาข้อมูลแล้ว search search ข้อมูลก็ไม่เจอใช้ ChatGPT ช่วยก็ไม่มี ลำบากชีวิตใครมีข้อมูลเกี่ยวกับรองเท้าคู่นี้เพิ่มเติมนะครับ เช่นหน้าเท้าสูงเท่าไหร่ drop เท่าไหร่เนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ จะได้ผมจะได้อัปเดตเข้าไปใน description ได้นะครับอ่ะราคาคู่นี้นะครับอยู่ที่ประมาณมันเปิดอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ ที่อยู่ในแอปส้มนะครับ แล้วก็ผมมาได้คู่นี้ประมาณ สองพัน ใส่โค้ดส่วนลดอะไรแล้วพวกนี้รอวันที่มันทำเซลล์เยอะๆหน่อยนะครับ ก็เหลือประมาณ สองพัน นะครับคือคู่นี้เนี่ยมันที่ซื้อมาเนี่ยเพราะว่ามีเพื่อนในกลุ่ม ไลน์เนี่ยบอกกันมาว่ามันคล้ายๆกับ Superblast มันคล้ายๆกับคู่นี้ เราก็เลยอ่ะโอเคคล้ายๆใช่ไหมได้งั้นเดี๋ยวไปซื้อมาลองดูซิว่าเป็นยังไงบ้างก็เลยไปซื้อมานะครับนี่เดี๋ยวไปลองเทียบกันด้วยนะครับว่าสองคู่นี้จะเป็นยังไงนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของผมหลังจากที่ใส่รองเท้าคู่นี้นะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ Li Ning Yueying โฟร์ Pro ครับผมเชิญครับ โอเค เพื่อนๆครับ เรียบร้อยนะครับกับการทดสอบ Li Ning Yueying โฟร์ Pro นะฮะ การสวมใส่เป็นยังไงบ้าง ผมใส่คู่นี้ตรงไซส์นะครับ สิบ ยู เอส เท้าผมยาวจริงคือ ยี่สิบหกจุดห้า นะครับ Li Ning โฟร์ Pro ที่ผมเลือกมาก็คือ สิบ ยู เอส ยี่สิบแปด เซนนะครับ ใส่แล้วรู้สึกแบบพอดีพอดีเลยนะ สบายๆ ก็เหลือหน้าเท้านิดหน่อยนะครับ แต่ไม่ได้เหลือเยอะมากนะ จริงๆเราเคยลองใส่รองเท้าจีนมานะ แล้วรองเท้าจีนเนี่ยนะครับ เวลาที่เลือกเลือกไซส์เนี่ย ผมจะลดลงมาจุดห้าใช่ไหมแบรนด์อื่นๆเนี่ย แต่ผมลองลองสั่ง Li Ning ที่เป็นไซส์ตรงมาบ้างก็คือเอา สิบ ยู เอส มาเลยเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ก็ใส่แล้วเนี่ยก็ยังเหลือพื้นที่หน้าเท้าได้แบบเราขยับนิ้วเท้าได้อิสระอยู่พอสมควรนะก็คือขยับนิ้วเท้าได้แหละ แล้วก็บริเวณข้างเท้าก็ไม่รู้สึกถูกบีบรัดนะครับ ก็คือใส่สบายเลยนะกลางเท้ากลางเท้าก็ยืนได้แบบเต็มๆนะครับ ส้นเท้าก็กระชับโอบอุ้มติดเท้าดีไม่มีปัญหานะครับ โดยรวมก็คือเป็นรองเท้าที่ใส่สบายมากๆนะครับ โฟมบริเวณรอบๆข้อเท้าตรงนี้ก็บุนุ่มนะโอบรับกระชับข้อเท้าได้อย่างเป็นอย่างดีนะครับ ทีนี้ feeling ของตัวโฟมบ้างนะครับ โฟมสองชั้นนะ ชั้นบนเป็นบูม ชั้นบนนี่ชั้นลอยเป็นบูม ชั้นล่างเป็น Cloudplus นะครับ คอนเซ็ปต์คล้ายๆกับ Superblast สองนะครับ มีชั้นลอยแล้วก็มีชั้นล่าง เหมือนกับ Mark เอ็กซ์ สอง แบบนี้นะ ดีไซน์เหมือน Mark เอ็กซ์ สอง นะ คอนเซ็ปต์คล้ายๆกัน แต่การวางโฟมเนี่ยผมว่าคล้ายกับ Superblast สอง มากกว่านะ สิ่งที่เติมเข้ามาก็คือเจ้าตัวนี้ Pro Bar Lock นะครับ ที่เติมเรื่องความมั่นคง feeling ของโฟมเป็นยังไงบ้างนะครับ โฟมนุ่ม นุ่มเลยนะ แต่ไม่ได้นุ่มยวบนะครับ นุ่มแบบกำลังดีกำลังดีนะครับ ใส่เดิน ผมใส่เดินในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ คู่นี้เดินแบบสบายๆมากๆ เดินแล้วนุ่มกำลังดีมากๆ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้นอกจากโฟมแล้วนะครับ คือบริเวณหน้าเท้าตรงนี้ที่มันเชิดขึ้นตรงนี้นะครับ มันคล้ายๆกับ Guide Sole ใน Guideline Max อะไรแบบนี้ มันช่วยเรื่องของการกลิ้งเท้าให้เราแบบเดินได้แบบไหลลื่นขึ้นนะครับ เปลี่ยนเท้าได้ง่ายขึ้นนะครับ ที่สัมผัสได้จากการตอนที่เราไปใส่เดิน แล้วก็ใส่วิ่งด้วยก็คือเหมือนกัน ก็ได้สัมผัส feeling แบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือมันมีทรงเป็น rocker นิดๆแบบนี้นะครับ แล้วก็โฟมก็อย่างที่บอกไปนะว่าว่านุ่มนะนุ่มกำลังดีไม่ได้นุ่มยวบนะครับ ความมั่นคงอันนี้แหละที่ผมคิดว่าเป็นไฮไลท์หนึ่งเลยก็คือตัว Pro Bar Lock เนี่ยครับ ปกติแล้วเวลาใส่รองเท้าที่สำหรับคนเท้าล้มนะครับ ที่ต้องการความมั่นคงสูงๆเนี่ยโฟมมันจะไม่นุ่ม แต่คู่นี้ไม่นะ คู่นี้เปลี่ยนไปก็คือโฟมมันนุ่มกว่านะครับ นุ่มกว่าหลายๆแบรนด์ที่ผมเคยลองมาก็แล้วกันนะครับ ที่เป็นรองเท้าสำหรับคนเท้าล้มเนี่ยครับ โฟมเจ้าตัวนี้มันนุ่ม แต่มันมีแกนตรงนี้แหละที่ช่วยนะครับ เติมความมั่นคงเข้าไปให้นะครับ ก็โดยรวมนะถ้าผมสรุปเลยสำหรับคู่นี้นะครับ Li Ning Yueying โฟร์ Pro นะครับเพื่อนๆครับ ใครอยากได้รองเท้าที่เน้นเรื่องการ support ต้องการความมั่นคงที่มากหน่อยนะ แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดคุณเท้าล้มเยอะๆอ่ะคู่นี้อาจจะไม่เหมาะ เพราะว่าตรงนี้มันไม่ได้มันไม่ได้ firm แน่นมากไง มันไม่เหมือนกับพวก Kayano นะ มันไม่เหมือนกับพวกอย่างเอ่อ Hurricane เนี่ยที่ตรงเนี้ยด้านในตรงเนี้ย มันออกแบบมาเฉพาะให้มัน firm แน่นนะแต่อันนี้มันไม่ได้ขนาดนั้นมันมีแค่แกนกลางตรงนี้แค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าล้มเยอะก็อาจจะลองดูยี่ห้ออื่นแบรนด์อื่นดูนะครับแต่ถ้าเกิดคุณล้มไม่มากอย่างของผมเนี่ยเป็นคนเกือบล้มนิดนึงล้มไม่มากนะครับพอใส่คู่นี้แล้วรู้สึกแบบเออสบายๆกำลังดีนะ ก็ใครที่อยากได้รองเท้า support นะครับคู่นี้ก็ตอบโจทย์แล้วก็ล้มไม่มากเท้าปกติได้แล้วก็ล้มไม่มากได้นะครับส่วนใครที่อยากได้รองเท้าทำความเร็วนะ Li Ning Yueying โฟร์ Pro เนี่ยไม่เหมาะเท่าไหร่เพราะว่าน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะสองร้อยแปดสิบเก้ากรัมผมใส่วิ่งแล้วมันมันไม่ได้ทำความเร็วได้จี๊ดจ๊าดอ่ะมันไม่สนุกหรอกถ้าเกิดวิ่งแบบระยะไกลๆแล้วก็ pace นิ่งๆอ่ะอย่างผม ทำความเร็วได้อยู่ที่ประมาณสัก pace ห้าก็รู้สึกว่าเออรองเท้ามันหน่วงแล้วมันมันเร็วกว่านี้ไม่ได้แล้วมันไม่สนุกแล้วอ่ะมันควรไปคู่อื่นดีกว่านะครับแต่วิ่ง pace ห้าได้ไหมวิ่งได้นะครับวิ่ง pace หกสบายๆก็ผมว่ามันเป็นรองเท้าคิดว่าถ้าเกิดเอาไปซ้อมระยะไกลหน่อยอย่างเงี้ยก็น่าจะได้นะ อย่างคู่นี้ไกลที่สุดที่วิ่งก็คือประมาณสักสิบสองโลก็ได้อยู่นะครับพอได้อยู่พอไหวคิดว่าไปหลังไปมากกว่านี้ได้ยี่สิบเอ็ดโลได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองดูกันแล้วกัน <laughs> ยี่สิบเอ็ดโลจะไหวไหมเดี๋ยวต้องซ้อมไปโตเกียวด้วยนะโอเคสำหรับกับราคานะครับที่ผมบอกไปนะเพื่อนๆนะว่าราคาคู่นี้เนี่ยมันเปิด สามพัน แต่ผมมาได้คู่นี้มา สองพัน แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆได้ สามพัน ไม่แนะนำให้ซื้อให้รอมันถึงประมาณสัก สองพัน กลางๆ สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อย แถวเนี้ย หรือ สองพัน ก็ได้แบบที่ผมได้มานะครับถึงค่อยซื้อน่าจะคุ้มกว่านะครับผมก็ฝากไว้เป็นข้อคิดสำหรับรองเท้าคู่นี้ครับ Yueying โฟร์ Pro จาก Li Ning นะครับเพื่อนๆครับ อ่ะทีนี้เราลองมาเทียบกันนะครับระหว่าง Yueying โฟร์ Pro กับ Superblast สองนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมใส่สองข้างยืนตอนนี้ใส่ โฟร์ Pro ฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ใส่ Superblast สองที่เท้าขวานะครับ สิ่งที่สัมผัสได้ก็คือความนุ่มความ firm ของโฟมเนี่ยนะครับ Superblast สองเนี่ยมีความ firm ที่มากกว่า Yueying โฟร์ Pro นะครับ Yueying โฟร์ Pro เนี่ยนุ่มกว่านะความมั่นคงสูสีกันสูสีกันนะครับเพราะว่าตัวของ Superblast สองเนี่ยมันมีความ firm นะฮะโฟมอ่ะมัน firm กว่ามันก็เลยยังพอมันยังมีความมั่นคงพอสูสีกันได้ ส่วนเรื่องการตอบสนองแน่นอนอยู่แล้วครับว่า FlyteFoam Turbo Plus ยังไงก็ภาษีดีกว่าครับเพื่อนๆครับสำหรับสองคู่นี้นะถ้าแนะนำนะครับคือราคามันก็ต่างกันเยอะอ่ะคู่หนึ่ง เจ็ดพันเจ็ดร้อย กับคู่หนึ่งประมาณสักไม่เกิน สามพัน เนี่ยนะครับโหต่างกันเกือบเท่าตัวหนึ่งถ้าในความคิดเห็นของผมก็คือถ้าใครอยากได้รองเท้าแบบ support ดีหน่อยนุ่มหน่อยนะครับไม่ได้ติดแบรนด์มากนะ Li Ning Yueying โฟร์ Pro ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับส่วนใครอยากไป top สุดของสายตัวคู่เดียวจบอย่างที่ผมแนะนำไปในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็ Superblast สองนั่นแหละได้เลยนะครับผมโอเคก็ฝากไว้เป็นความคิดเห็นของผมกับสองคู่นี้ครับระหว่าง Yueying โฟร์ Pro จาก Li Ning แล้วก็ Superblast สองจาก ASICS ครับ กลับมาที่สตูดิโอของเรานะครับผมมาแล้ว Li Ning Yueying โฟร์ Pro นะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมก็มีแค่นี้แหละ <laughs> ชุดโฟม บูม แล้วก็เป็น Cloud Plus ข้างล่าง มีแกนแผ่นตรงกลาง แกนตรงกลางนะครับ ชื่อว่า Pro Bar Lock นะฮะ ส้นเท้าสูง สี่สิบ น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเก้า กรัมในขนาด สิบ ยู เอส นะครับ ราคาขายก็เริ่มต้นที่ สามพัน แต่ผมซื้อได้ที่ สองพัน นะ เพื่อนๆ เพื่อนๆอาจจะหาได้ต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับ หรืออาจจะเอาเป็น benchmark ก็ได้สักประมาณ สองพัน นิดๆ สองพันหนึ่ง สองพันสอง ผมเคยเห็นสวิงอยู่แถวเนี้ยครับ นะ ถ้า ถ้าแพงกว่านี้ถ้า สามพัน อย่าไปซื้อนะ เออ เพราะผมเคยเห็นราคาต่ำถึง สองพัน สองพัน กลางๆ ถ้า สามพัน อย่าซื้อนะครับ คู่นี้ มันมี มันเคยลดได้ถึง สองพัน กลางๆ ครับเพื่อนๆ อ่า ผมได้คู่นี้ สองพัน น่ะ ไม่ใช่ สองพัน กลาง รอวัน ถ้าจำไม่ผิดมันช่วง Double Day มั้ง เออ Double Day อ่ะ มันจะเหลือแบบ สองพัน อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่ะ ฝากเอาไว้เป็นข้อมูลกันละกันนะครับ แต่ใครที่สนใจรองเท้ารุ่นนี้ครับ Li Ning Yueying โฟร์ Pro นะครับผม โอเค ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ได้มีโอกาสลองคู่นี้แล้วช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ใครสนใจรองเท้าคู่นี้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันมานะครับ ว่าคิดเห็นอย่างไรกับรองเท้าคู่นี้ครับ แล้วก็ย้ำกับเพื่อนๆเสมอๆนะครับ ว่าไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุดนะครับ แต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณครับ บ๊ายบาย